เคยไหมครับเวลาที่คุณอยากจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้จะคุยอะไรดีอ่ะไม่รู้จะหาเรื่องอะไรมาคุยใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่ามีวิธีแก้ครับถ้าคุณอยากทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณไม่มีเรื่องคุยให้ลองใช้หลักการนี้นะครับเขาเรียกว่าหลักการที่ชื่อว่า F O R D ครับ F O R D F O R D คืออะไร F O R D คือการที่เราเนี่ยเหมือนกับพยายามหาจุดเชื่อมโยงกับฝ่ายตรงข้ามเพื่อที่ได้มีเรื่องคุยกับเขาให้ได้มากขึ้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่บทสนทนาเนี่ยมันจะสนุกได้เนี่ยสิ่งสำคัญนะมันต้องเกิดมาจากการที่เราตั้งคำถามได้ดีเพื่อเราได้คำตอบที่มันสนุกและคุยได้ลื่นไหลและไอ้ F O R D เนี่ยแหละมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยหาจุดเชื่อมโยงที่เป็นจุดที่ทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้สนุกสนานและตัว F O R D เนี่ยมันย่อมาจากอะไรบ้างหนึ่งครับตัว F ย่อมาจาก Family ก็คือครอบครัวสองครับก็คือ O ก็คือ Occupation ก็คืออาชีพสามครับก็คือตัว R Recreation มาจากงานอดิเรกแล้วก็สี่ครับตัว D ย่อมาจาก Dream ที่แปลว่าความฝันไอ้สี่ตัวนี้นี่แหละที่จะทำให้บทสนทนาของคุณเนี่ยมันสามารถลื่นไหลมากขึ้นและคุณก็สามารถรู้จักตัวตนของอีกฝ่ายได้มากขึ้นด้วยเริ่มจากข้อหนึ่งครับก็คือ F Family ที่แปลว่าครอบครัวเวลาทำความรู้จักกับคนใหม่ๆเนี่ยการที่เราถามถึงครอบครัวของเขาบ้างไม่ต้องลึกเกินไปนะแต่ถามถึงบ้างอ่ะมันสามารถเป็นเรื่องคุยที่ทำให้เราสามารถรู้พื้นเพของเขาได้ดียกอย่างเช่นคุณอาจจะถามว่าเอ้ยที่บ้านคุณมีพี่น้องไหมคุณเป็นพี่คนโตหรือคุณเป็นพี่คนเล็กแล้วคุณก็ได้คุยลงไปลึกๆว่าเฮ้ยการมีพี่น้องเนี่ยมันเป็นยังไงการที่เราเป็นพี่คนโตมันรู้สึกยังไงเป็นน้องคนเล็กมันรู้สึกยังไงแล้วบุคลิกของเขาเนี่ยมันสอดคล้องกับการเป็นพี่คนโตไหมคุณได้คุยถึงเรื่องที่มันแบบว่าลึกๆแบบเนี้ยกับเขาหรือบางทีคุณอาจจะถามว่าแล้วที่บ้านคุณเลี้ยงสัตว์ไหมอันนี้ก็เป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวคือมันเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าพื้นเพที่บ้านอ่ะเขามีอะไรบ้างให้คุยก็คุยกันได้นี่คือในหัวข้อของ Family ที่คุณสามารถนำไปตั้งคำถามเพื่อหาจุดเชื่อมโยงได้ต่อมาข้อที่สองครับก็คือ O Occupation ที่แปลว่าอาชีพอันนี้จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องการงานของเขาว่าเฮ้ยงานที่เขาทำอยู่เนี่ยมันน่าสนุกไหมมันน่าตื่นเต้นไหมอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่างานเขามันน่าตื่นเต้นหรือมันมีความหมายต่อจิตใจของเขาอะไรคือส่วนที่เขาชอบที่สุดในงานงานนี้คุณสามารถถามเขาได้หมดเลยหรือบางทีแบบว่ามันมีงานไหนที่คุณอยากลองไหมแต่คุณยังไม่ได้ลองอะไรคืองานที่คุณอยากทำที่สุดโดยที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเงินอะไรพวกนี้มันสามารถถามได้หมดและสิ่งนี้มันสามารถบ่งบอกได้ว่าทัศนคติที่เขามีต่องานของเขาเป็นยังไงมีต่อชีวิตของเขาเป็นยังไงเขารักในสิ่งที่เขาทำทุกๆวันไหมก็คืองานของเขาเนี่ยคุณได้เห็นตรงนี้แหละต่อมาข้อที่สามครับก็คือตัว R Recreation ที่แปลว่างานอดิเรก topic นี้เป็น topic ที่คุยกันได้กว้างมากและเป็นเรื่องที่คุยสนุกถ้าเกิดว่าเจอเรื่องที่เราชอบเหมือนกันคำถาม basic นะที่ทุกคนต้องตอบได้ก็คือปกติเวลาว่างหรือวันหยุดเนี่ยคุณชอบทำอะไรหรอก็ตอบมาว่าชอบดูหนังชอบฟังเพลงชอบไปเดินเล่นชอบไปคาเฟ่ไอ้สิ่งสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณถามลึกต่อไปได้ว่าเออทำไมเขาถึงชอบแล้วทำไมคุณถึงสนใจและคุณอยากลองทำบ้างคุณต้องเริ่มยังไงอะไรเงี้ยมันสามารถเป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยมีเรื่องคุยกันต่อได้แบบสนุกสนานถ้าหากว่าคุณชอบเหมือนเขาก็ดีคุยสนุกเลยถ้าหากว่าคุณไม่ชอบเหมือนเขาคุณก็เรียนรู้สิ่งที่เขาชอบได้เพื่อที่คุณจะได้เอาไปลองทำดูบ้างก็สนุกได้เหมือนกันจริงๆมันมีคำถามอีกมากมายนะที่คุณสามารถชวนคุยได้ถ้าหากว่าใครอยากรู้แบบลงลึกนะในคอร์ส Addicted เนี่ยจะมีบอกหมดเลยพร้อม อีบุ๊กให้คุณเอาไปทำตามได้แบบไม่ต้องไปคิดเลยอะแค่ก๊อปแล้วก็ปรับเป็นคำของตัวเองปุ๊บแล้วก็ส่งไปให้เขาได้เลยซึ่งอันนี้มีแจกฟรีในคอร์สถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ Chong Charis มาได้แล้วต่อมาข้อที่สี่ครับตัว D ก็คือ Dreams ที่แปลว่าความฝันเป้าหมาย คุณอาจจะถามเขาว่ามีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำแต่คุณยังไม่ได้ทำไหมแล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยต้องทำให้ได้อาจจะเป็นกิจกรรมบางอย่างอาจจะเป็นงานบางอย่างหรืออาจจะเป็นจุดบางจุดในชีวิตที่คุณต้องไปถึงเรื่องพวกนี้ใครๆก็รู้สึกว่าอยากจะแชร์เพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นความฝันของเขาเป็นแรงบันดาลใจของเขาและมันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าเขามีเป้าหมายชีวิตไหมและเขาแบบกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นไหมมันบ่งบอกทัศนคติดีๆบางอย่างของเขาได้ซึ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยเอา F O R D ไปฝึกใช้คนที่คุณอยากทำความรู้จักด้วยไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณจะจีบเขาลูกค้าคุณเพื่อนร่วมงานคุณหรือเพื่อนใหม่ๆที่คุณเจอคุณก็สามารถใช้ได้หมดแค่เอาหลักการนี้ไปฝึกใช้แล้วก็หา topic ที่มันเหมาะกับคุณและเหมาะกับคนที่คุณพบเจอแค่นี้คุณก็เป็นคนที่คุยเก่งได้แหละเพียงแค่เอาหลักการนี้ไปฝึกใช้จริงๆมันยังมีหลักการอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้คุณเป็นคนที่คุยเก่งขึ้นนะถ้าหากใครสนใจก็คอร์ส Addicted ตอนนี้มีโปรโมชั่นแถม อีบุ๊ก สิบ จิตวิทยาที่ทำให้คนเราประทับใจตั้งแต่แรกพบตอนนี้แถมให้ฟรีถ้าหากว่าใครซื้อตอนนี้นะถ้าหากใครสนใจคุณสามารถแอดไลน์ที่แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ